วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สงขลานะครับ ข้างหลังที่เห็นเนี่ยจะเป็นนะครับเรินผ้าลีมาแลนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคนสงขลาเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นสถานที่ที่สำหรับวางเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ผลงานของชุมชนนะครับ ของผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ตอนนี้ในส่วนของแบรนด์พันริมเรานะครับ หรือว่าผ้าพันริมเราเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาวางกระเป๋าที่นี่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูข้างในนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่าผลิตผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยที่เขาวางขายกันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ วันนี้ทางเรานะครับเอาในส่วนของกระเป๋าผ้ามัดย้อมนะครับ ที่เราเคยทำนะ เอามาฝากวางขายที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋านะครับที่เราเอามาวางรอบนี้นะครับ จะเป็นมัดย้อม ด้วยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นพวกงานผ้าทองานพื้นถิ่นนะครับ เราก็เลยเอาพวกงานมัดย้อมของเราดีกว่านะครับ มาลงเผื่อให้เข้ากับกลุ่มเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเขามีงานแบบไหนกันบ้างนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานนะครับ ที่เขาโชว์กันอยู่นะครับ จริงๆจะเป็นพวกงานเสื้อผ้าก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าเสื้อผ้าเด็กก็มีนะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เป็นลายเหมือนลายเขียนลายผ้าทอลายแบบนี้ครับบาติก จริงๆแล้วผมว่าใครที่นะครับที่หางานลักษณะแบบนี้เนี่ย มาที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังนะครับเนี่ยเป็นงานแฮนด์เมดงานฝีมือนะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูรอบนี้มีรองเท้ามาด้วยนะนี่รองเท้าแบบนี้เห็นว่าเป็นล็อตล็อตใหม่นะตอนนี้เขายังไม่ได้จัดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีพี่ขวัญนะครับอยู่เขาจะคอยจัดนะครับ จัดสถานที่ให้เนี่ย อันนี้จะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้จะเป็นของป้าธรรมนะครับ ยางกล้วยนะครับ เสื้อเห็นไหมครับย้อมยางกล้วยแบบนี้ เดี๋ยวลองดูว่าใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับ ย้อมยางกล้วยหรือเปล่าผมว่าจะไม่ไม่ผิดนะเป็นของป้าธรรม มีติดแบรนด์ติดอะไรเปล่าเนี่ย นะครับ ย้อมยางกล้วยสวยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย พวกผ้าขาวม้าก็มีนะเนี่ยผ้าทอทั้งหลายเนี่ย นี่แหละ นี่ดีให้ดูงานฝีมือเยอะนะผมบอกไว้ก่อนคือใครที่เป็นงาน เรียกว่างานคราฟต์ดีกว่านะครับงานคราฟต์งานฝีมือนะครับใครที่ชอบงานพวกนี้ ไม่ผิดหวังผมบอกไว้ก่อนได้เลยนะครับตรงนี้มาชมได้นะตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มาดูงานนะครับพวกงานฝีมืองานคราฟต์ทั้งหลายนะครับ ที่นี่เนี่ยจะเปิดนะครับ อาทิตย์หนึ่งเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ หยุดวันจันทร์วันเดียวแล้วก็ประมาณเนี่ยเก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เรินผ้าลีมาแลนะครับก็ ใครมาสงขลาเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับหาไม่ยากนะครับถ้า เพื่อนๆที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาแล้วหาไม่เจอยังไงเนี่ยลองถามคนในพื้นที่ได้นะครับ เรินผ้าลีมาแลนะครับ craftshouse เนี่ยที่เขาบอกไว้นะครับตรงนี้ อังคารถึงอาทิตย์นะครับเปิดหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับแล้วก็เก้าโมงถึงประมาณห้าโมงเย็นนะ มาชมกันได้นะครับ แบรนด์พันริมเราก็อยู่ที่นี่ด้วยนะเพื่อนๆมาก็มาสอบถามหาซื้อได้นะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า เรินผ้าลีมาแลแห่งนี้นะครับก็จะเปิดนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับในรอบสัปดาห์นะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ ประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับไอ้เก้าโมง เก้าโมงประมาณเก้าโมงนั่นแหละนะครับถึงประมาณห้าโมงเย็น ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ต่างจังหวัดก็ได้นะครับถ้าใครมาเนี่ย ช่วงนี้ประเทศเปิดแล้วนะใครมาเที่ยวสงขลาอะไรก็ตามเนี่ยแล้ว ต้องการที่จะมาหาซื้อผ้าพื้นถิ่นนะครับที่เป็นงานแฮนด์เมดนะครับงานฝีมือของ ของกลุ่มต่างๆนะครับ งานผ้าทองานอะไรอ่ะ งาน เขียนสีอะไรพวกนี้นะครับบาติกทั้งหลายเนี่ยจะมีครับที่นี่นะครับงานมัดย้อมก็มีนะครับนอกจากของพันริมเรานะครับก็จะมีของเจ้าอื่นด้วยนะครับ ยางกล้วยนะครับก็มีนะครับย้อมยางกล้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นงาน งานแฮนด์เมดว่างั้นเถอะนะครับไม่รู้จะพูดยังไงครับงานแฮนด์เมดงานฝีมือเลยล่ะใครที่หาต้องการหางานลักษณะแบบนี้เนี่ยมาที่นี่ได้นะหาไม่เจอยังไงอย่างที่บอกนะครับถามคนที่นี่ก็ได้หรือจะค้นใน Google Map ก็เจออยู่นะครับ เรินผ้าลีมาแลนะครับข้างหลังนี้แหละนะครับก็มาได้นะครับแล้วก็จริงๆสถานที่ถือว่ากว้างพอสมควรนะแล้วก็เดินสบายด้วยนะครับตรงนี้ที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ช่วงบ่ายจะร้อนหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าดูบริเวณรอบๆเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นช่วงกลางวันช่วงเช้านะช่วงเย็นเนี่ยช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนี่ยก็จะเดินสบายเลยที่นี่นะครับบริเวณกว้างนะครับจอดรถก็สะดวกนะครับ เพื่อนๆมาได้นะครับใครกำลังหาซื้อพวกงานกระเป๋างานเสื้อผ้าทั้งหลายนะครับโอเคเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ไปเนี่ยผมจะกลับไปนะครับที่หาดใหญ่ต่อนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้าของพันริมเรานะครับผมสวัสดีครับ